สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่ไล่ครับ แม่ไล่หรือว่ายายไล่ของเฮาครับ FC เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ เป็นผู้ที่ฝันแม่นเนาะฝันเห็นผู้เฒ่าครับ ฝันเห็นผู้ชายครับ ฝันเห็นผู้ชายขับรถกระบะครับ FC เอาของมาขายให้ครับ ผู้ชายแปลกหน้าบ่เคยเห็นกันจักเทื่อครับ ขับรถเอาของมาขายให้แม่ไล่ถอยเข้าบ้านครับ FC แต่สำคัญครับ FC ทะเบียนรถน่ะมันเป็น3ตัวแดงครับ ทะเบียนรถตัวนี้มันเป็น3ตัวแดงจึงคืงครับ ผู้ชายแปลกหน้าผู้นี้ลงจากรถมา ลงจากรถมาครับ มาบอกเลขอีก2ตัวอีกครับ FC เป็น3ตัวบน2ตัวล่างเนาะครับกับแม่ไล่ของเฮาครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปสัมภาษณ์ แม่ไล่ครับว่าเลขเด็ดๆงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2568นี่ครับ สิเป็นตัวไหนเนาะ3ตัวทะเบียนรถแดงจึงคืงครับกับ คนแปลกหน้าเอาเลขมาให้2ตัวครับ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ FC ไปรับชมกับแม่ไล่กันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดี
สวัสดีค่ะยายไลสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับยายไลครับ สวัสดีครับ
โอ้ได้ยินข่าวว่าพอเที่ยงมาสองงวดพอเที่ยงมาสองงวดสามงวดเขาทั้งสองงวดสาม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเขาตัวละทำ
งวดแม่นบ่ โอ
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นที่ล่ะ
้ย งวดที่ผ่านมาผู้ใดมาบอกเลขนึกที่ซื้อถือ
ใส่
งวดที่ผ่านมานี่
บัวแต่ยังว่าฝันว่า เขามาบอกอันช่องมันบอก หาช่องมันบอก
บอก92ที่ว่าผู้ใหญ่ว่ายายไล่ว่า 92น่ะ
92 พันว่าอีพอแล้วพ่อใหญ่ตายแล้ว
โอ้พอคุณยายไล่เนี่ยบอกมาบอก
จ้าบ้านนี้ก็92อายุแล้ว92แม่ใหญ่กับของตายเนาะหัวเพิ่นทั้งสองกับปั่นแม่ใหญ่ก็ตี5005เนาะ
โอ
มันออก้ 06
ยมันออก06กับ 392
เออบาดอายุเล่านะอายุเล่า92เลย พ่อน่ะ
จ้าๆเลยตรงๆเลย
โอ้ย บ่ได้ซื้ออายุที่มันต่อวิกเนาะมันก็ลงตัว ก็ซื้อ
ครับ
<laughs>
5005ตัวเจ้าของก็ได้
ได้ 92
แสดงว่าเขามาสองสามงวดแล้วที่สันนี่
เออสองได้เว้ย
สองงวดซ้อนเลย
เออ52ก็เข้า
โอ
โอ้
้
52ก็เข้าเลย
52ก็ได้
4 452เออ เขาไม่ได้5 บาท
อุ้ยเกือบถึงสามตัวเนาะ
มันออก352งวดที่ผ่านมา
เออเสียสามตัว
ชุดก้อนนั่น
โอ้โธ่
เนาะ
ชุดก้อนมันออก3 352
ครับ
เออ
บ่ได้นำก็ทำหมดที่ล่ะ บัดเพิ่นมาบอกที่หลังบัดเอาตัวเอาไม้ก็ได้ตัวเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นว่า
ยายว่าเออเอาตัวใดเอาสี่เพิ่นว่า
ครับ อืม
452เพิ่นว่าเพิ่นห้องใส่แม่ใหญ่อยู่หนทางแม่ใหญ่ก็ห้องคือกันแล้ว
โอ้
โอ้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 
แม่ใหญ่ก็ศูนย์
ศูนย์เลยศูนย์ให้เพิ่นคือกัน
เออเออ เออ บอกเลยก็บ่ถือแม่ใหญ่ว่า บอกเพิ่นนะ
เสียดสามตัวแต้มเดียว
ถือตัวล่ะเพิ่นว่า โตศูนย์เก่าก็ถือได้ลูกชายแม่ได้อยู่
ครับ
บ้านเพิ่นบอกสาม
เอา บ่ว่ากลับขึ้นไปยาวแล้วมันสิ
เออ 350
เอางวดนี้ล่ะครับ
เอางวดนี้ค่ะเอางวดนี้
เอางวดนี้เลย FC เพิ่นสิหลง FC เพิ่นสิงง
เอาบ่เว้ายาวเด้
ครับ
มันบ่ยาวบ่
สั้นๆเลยละ
เว้าแล้วบ่
เอาเว้า
เอาเลย
เอา
เลยครับ
ครับผมเอาเลย
แล้วบ่
เอาแล้วครับ
ค่ะเอาแล้ว
โอ้
งวดวันที่1นี่ครับ
ค่ะ
แม่ใหญ่ฝันคืนนี้
ค่ะ
จักไปใส่มาใส่ บ้านแม่ใหญ่ย่างมาโอ้รถไฟนอมาจอดเฮือนผู้ขาเนาะแม่ใหญ่เลยว่า มามาแม่ใหญ่เพิ่นว่ามานั่งก่อนเพิ่นว่านั่งอิหยังล่ะสิมาเอาของมาให้เพิ่นโอ้ยแม่บ่มีเงินดอกแม่ใหญ่เลยว่านะ
อืม
บ่มีเงินจังเว้ากันใหม่เพิ่นว่า
ครับ
เฮาก็นั่งลงบาดนี้เพิ่นปีนก้นมาปีนก้นรถเพิ่นเข้ามาเฮือนเฮาได
ถอยดากรถเข้ามาเลยเสียของลงให้
เออเพิ่นถอยไว้วางหันละนั่นวางหันละเพิ่น
โอ้ยังอยู่ไกลอยู่
ยังหนทางพุ่นละ
ครับ
นะก้นรถเพิ่นนั่นเพิ่น มาเฮาแนมเห็นของเพิ่น บาดเฮาว่าเฮ้ยมันเอาเหล็กมาให้บ่ ของอิหยังน้อวะ จังเบิ่งแม่ใหญ่เว้ากันก่อนเพิ่นว่าเออเว้าก็เว้าต้นแม่ใหญ่บ่มีเงินดอกสิเอาของมาขายให้แม่ใหญ่แม่ใหญ่เลยว่านะ
อืมครับ
เออแม่ใหญ่ก็แนมเห็นในก้นรถเพิ่นแล้วเว้ยเออ2 โอ้6 265
265
เออเลขรถเพิ่นนั่นทะเบียนรถเพิ่นนั่น
เห็นเป็นตัวสีแดงหรือเป็นสี
หัว กะ
ดำ
สีดำๆนี่ล่ะ
โอ้สีดำๆธรรมดาเฮา
ครับ
เออ
นี่ละ
ผม
บาดนี้ มามันจะเอาเหล็กมาให้บ่ก็เลยว่าเออ
อืม
เอาเหล็กมาให้บ่แน่มึงเห็นนี่โอ้เห็นนี่ละถ่ายรถเรานี่คิดว่า
เลขทะเบียนเนาะครับ
ทะเบียนรถเราเด้
ครับผม
เพิ่นจะเอาของมาให้แม่
265 อืม
265บาทนี่33
เห็น33อีกตัวนึง
กันไว้แน่33 นั่น
อ๋
อืมเพิ่นบอกเลยบ่ครับหรือจั่งใด
อ
ว้ายเพิ่นก็บอกตัว กันไว้แน่33เพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นว่าโอ
เออ้ ยังว่าแม่ใหญ่ว่าโอ๊ย มันคือบอกดิกูเถอะเนาะก็เลยว่านะ
ครับ
ของสิ่งนั้นเราก็บ่ทันเอาลงจากรถให้แม่ใหญ่ไดเพราะว่าแม่ใหญ่ว่าบ่มีเงิน
มัน อืม ครับ
แม่ใหญ่แนมเห็น ท้ายรถเพิ่นติล่ะบัดนี้เออ
อืม
เบิ่งคักๆเด้อแม่ใหญ่เพิ่นก็ว่าได
ครับ
ครับ
สิเอาหยังก็เบิ่งคักๆเราว่าบ่เฒ่าดอกผู้หนุ่มน่ะมาขายของนั่น ก็เบิ่งคักๆเบิ่งในรถเพิ่นมีแต่ของเลยค่ะบ่ทันลงให้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่แนมเห็นรถเพิ่นก่อน
อืม เห็นแต่ทะเบียนรถก่อน
เห็นแต่ทะเบียนรถเพิ่นก่อน
กับเพิ่นลงมาบอกว่า33
เบิ่งเออ33เบิ่งคักๆเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกแม่ใหญ่เบิ่งคักๆในของในรถเพิ่นนั่น
อื ม ครับ
อืม
แม่ใหญ่ก็คิดว่าเออทะเบียนรถเราตัวคือว่าสิล่ะในใจแม่ใหญ่นี่
คือสรุปแล้วเพิ่นได้ขนของลงให้คุณยายไล่บ่
กำลังสิขน แม่ใหญ่ก็แนมเห็นก่อน
อื
เบิ่งเอาเพิ่นว่าเบิ่งเอาคักๆสิเอาหยังก็เอาหยังเบิ่งเอาเราว่า
ม ครับ
อืม
แต่ว่าของในรถเรามีหลายได
เต็มรถอัญญะเลย
เพิ่นสิเอามาให้แม่ใหญ่นี่ล่ะแม่ใหญ่ว่าแม่มีเงินก่อน
อืม
บัดนี้แม่ใหญ่ก็เลยแนมเห็นป้ายรถเพิ่นนะ
ครับ
บัดมาคิดเบิ่งแล้วเพิ่นพันเพิ่นจะเอาเลขมาให้บ่แม่ใหญ่คิดเองเจ้าของนะ
อืม
เพิ่นเอาโชคใหญ่มาให้เนาะ
นั่นล่ะจังว่า
แต่ว่าแนมเห็นสามตัว
เพิ่นก็ปีนก้นมาคักๆไดเพิ่นบ่ได้เอาทางหน้ามาได
จะๆเลย โอ้
ครับ
ถอยหลังถอยหลังมาให้แม่ใหญ่เห็นได
อืม ครับ
ยังว่าเพิ่นจะเอาของมาให้เพิ่นว่า แม่ใหญ่ก็ว่า
เอาโชคใหญ่
อืม
โอ้ยบ่มีเงินดอกว่า
นี่ล่ะครับมาให้ เนาะครับ FC เพิ่นเอาโชคใหญ่
ฮะ ก็พันเท่านี้ตัว
ครับ
เพิ่นเอาโชคใหญ่มาให้
อืม
ทะเบียนรถ265 กับเพิ่นลงจากรถมาวันนี้
265 933
เพิ่นบอกว่าได้ขนของให้ได้เพิ่นว่าอย่าลืม33เด้อเพิ่นว่า
ครับ
เออ
อ๋อ
อย่าลืม 33เด้อเพิ่นว่า
บอก ทั้งบอกทั้งเห็นนะครับผมท่านผู้ชม ทั้งบอกทั้งเห็น เห็นทะเบียนรถนี่626เพิ่นว่า265พอเที่ยวเห็นเป็นตัวอยู่ก็ยังเว้าวิดอยู่เนาะ265แต่ว่าเพิ่นลงมาเพิ่นมาบอกว่า
ตัวเลขของแม่ไร่ครับ FC เนาะเลขของแม่ไร่ฝันแม่นครับทะเบียนรถครับ3ตัวแดงจึงคืงครับ FC 265 265ครับ FC เลข3ตัวครับเนาะตัดเลนครับเลข2ตัวครับ3333ครับงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2568นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่ไร่ครับ FC เมื่อนี้ครับบ่าวแอมเราทง15ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใส่ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ